สวัสดีครับ ผมช่างแขกจัดให้นะฮะ วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ เกี่ยวกับการ ใส่ ตัวสายน้ำดีตัวนี้ฮะสายน้ำดีจะเป็นอ่างล้างหน้า หรือจะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะฮะ มันจะใช้นะฮะ สมัยแต่ก่อนเนี่ยผมก็จะไม่เคยเห็นตัวนี้นะไม่มีนะ ถ้าเป็น ยี่ห้อที่ไม่ค่อยราคาถูกอ่ะมันจะไม่มีตัวนี้เนี่ยตัวเหลืองๆเนี่ยตัวเนี่ย แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็ซื้อของที่เป็นแบบที่มันมี คล้ายๆหูแบบเนี้ย ซื้อมานะผมก็หักทิ้งนะครับผมหักทิ้งเลยมันเกะกะเอาครีมเนี่ยหักทิ้งเลยผมไม่รู้จริงๆว่าเขาไว้ใช้ทำอะไรนะฮะเนี่ย ผมเพิ่งมารู้ได้ไม่นานเนี่ยผมได้เอาไปหมุนเอามันมีล็อกผมไปมองดูมันมีล็อก ตัวเหมือนล็อก น็อตตัวนี้ได้เอาผมก็ยังงง ผมยังงงตัวเองอยู่นะ ผมหักไปหลายครั้งแล้วนะครับผมนะเลยผมมาแชร์ประสบการณ์ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะไอ้ตัวเนี้ยเอาไว้ทำอะไรกันแน่นะครับอย่าหักทิ้งนะครับ เวลาถอดเวลาใส่เราต้องใช้ตัวนี้อย่างเดียวนะฮะเนี่ยเราไม่ต้องใช้กุญแจเลื่อนหรือคีมล็อกเพราะว่ากุญแจเลื่อนคีมล็อกนะถ้าเกิดว่าเราไปหมุนใต้อ่างล้างมือนะมันหมุนยากเพราะว่ามันเกะกะเนาะมันเกะกะนะเราสามารถใช้ตัวเนี้ย ใช้ตัวเนี้ยหมุนบิดหมุนเข้าไปเลยเนี่ยสบายๆเนี่ยล็อกตัวเนี้ยเนาะ สบายๆเลยเนาะ นี่ครับผมนะ ผม ว่าสะดวกนะ ผมอยากให้พ่อบ้านแม่บ้านนะไปหาซื้อ ที่มันมีตัวหมุนแบบนี้ด้วยเนาะ ถ้ารุ่นใหม่ๆแล้วของที่มันมียี่ห้อหน่อยอ่ะมันจะมีให้นะครับถ้าของราคาถูกประมาณ50 บาท60 บาทจะไม่มีนะครับเป็นของธรรมดาจะไม่มีแบบนี้จะมีตัวนี้ให้มันจะเป็นสายอย่างเดียวนะครับจะเป็นพลาสติกก็มีหรือเป็น ลวดแบบนี้ก็มีเนาะแล้วแต่เราเลือกเอานะครับถ้าของดีมันก็ทนหน่อยนะครับผมนะนั่นแหละ ผมวันนี้ผมไม่มีอะไรมากมายนะครับมาแชร์ ไปแชร์ให้ท่านผู้ชมได้ดูอะว่า อันเนี้ยเขาไว้ทำอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะ ผมก็เพิ่งรู้จริงๆนะครับผมนะครับก็ไม่มีอะไรมากมายครับวันนี้นะ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้นะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่างแขกหน่อยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปจนจบสวัสดีครับ